คนละครึ่งพลัสเวอร์ชันรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย ลงทะเบียนวันไหนใช้เงินได้เมื่อไหร่ เปิดไทม์ไลน์คนละครึ่งพลัสเวอร์ชันรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย เริ่มต้นลงทะเบียนวันไหนใช้จ่ายได้เมื่อไหร่ เงื่อนไขมีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ โดยในคลิปนี้ภาษาสรรหามาเล่าจะพาทุกท่านมาเกาะติดความคืบหน้าโครงการคนละครึ่งหรือคนละครึ่งพลัส หลังจากที่นายกหนูนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรี เตรียมนำโครงการคนละครึ่งพลัสเวอร์ชันรัฐบาลพรรคภูมิใจไทยเข้าที่ประชุมครม.สัปดาห์หน้า ประเดิมมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบด่วนจีปัดฝุ่นโครงการคนละครึ่งยุครัฐบาลลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาใช้ใหม่ซึ่งจะมีการอัพวงเงินเพิ่มเป็นสองร้อยบาทต่อวันจากเดิมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อวัน ก่อนอื่นเรามาดูกันนะครับว่าคนละครึ่งพลัสนั้นแตกต่างจากเดิมอย่างไร โดยบางช่วงบางตอนนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุไว้ว่า คนละครึ่งพลัสนั้นหลักการจะคล้ายเดิมคือประชาชนไปซื้อของรัฐบาลออกให้ครึ่งหนึ่ง เดิมวันละหนึ่งร้อยบาทแต่ด้วยวันนี้เศรษฐกิจแย่มากมันต้องบิ๊กพอที่จะช่วยฟื้นเศรษฐกิจจึงตัดสินใจว่าจะใช้สองร้อยบาทคือรัฐบาลสมทบสองร้อยบาทประชาชนสมทบสองร้อยบาท บิ๊กพอและเร็วพอที่เราจะใช้งบประมาณที่มีอยู่แล้วคืองบกระตุ้นเศรษฐกิจ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทบวกกับงบกลางอีก หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท รวมเป็น สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทเป็นงบประมาณที่มีอยู่แล้วจึงไม่ได้เพิ่มภาระทางการคลังแต่อย่างใดพร้อมย้ำถึงสิทธิประชาชน ยี่สิบ ล้านคนจะได้ประโยชน์ในการลดค่าครองชีพเพราะครึ่งหนึ่งรัฐบาลสมทบให้ ขณะที่ร้านค้าจะเกิดการหมุนเวียนพร้อมเน้นย้ำว่าให้เฉพาะร้านค้าขนาดเล็กไม่ได้ให้ร้านใหญ่ๆที่เป็นเจ้าของบริษัทขนาดใหญ่ เพราะต้องการให้เงินไปตกกับประชาชนจริงๆรวมถึงนิติบุคคลเล็กๆที่อยู่ในระบบภาษีก็เข้าร่วมด้วยเช่นกันทีนี้เรามาเปิดไทม์ไลน์คนละครึ่งพลัสเริ่มใช้จ่ายวันไหนกันนะครับ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด จะมีการเปิดลงทะเบียนร้านค้าโดยเอาระบบเดิมมาใช้ส่วนร้านที่ยังไม่ได้อยู่ในระบบก็เปิดให้เข้าด้วยประกอบด้วย หนึ่ง ร้านอาหารเครื่องดื่มทั่วไป สอง ผู้ประกอบการบริการนวดสปาทำผมทำเล็บ สาม บริการขนส่งสาธารณะอาทิแท็กซี่รถรับจ้างที่มีใบขับขี่รถสาธารณะ ผู้ประกอบการบริการขนส่งมวลชนสาธารณะ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เปิดให้ประชาชน ยี่สิบ ล้านสิทธิ์ สามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป่าตัง ที่เป็นระบบที่มีอยู่แล้ว โดยจะต้องทำเร็วและทำทันที ใครเคยลงทะเบียนแล้วก็มายืนยันสิทธิ์ เพราะมีข้อมูลอยู่แล้ว ส่วนใครที่ยังไม่มีก็มาลงทะเบียนใหม่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด เริ่มใช้จ่ายคนละครึ่งพลัสได้ทันที จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด หากใช้ไม่ถึง สองร้อย บาท สามารถสะสมต่อได้ ทีนี้เรามาดูเงื่อนไขใหม่นะครับ คนละครึ่งพลัส ผู้มีสิทธิ์ต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป โดยจะแบ่งสิทธิ์ออกเป็น สาม กลุ่มหลักได้แก่ หนึ่ง กลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ มีจำนวนทั้งสิ้น สิบสาม ล้านคน เงื่อนไขคือเงินเพิ่มเติม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อเดือน บวกของเดิม สามร้อย บาทต่อเดือน รวมเป็น สองพัน บาทต่อเดือนในงวดเดียว โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ และจะต้องใช้จ่ายตามวงเงินจริงที่ซื้อ สอง กลุ่มผู้ยื่นแบบภาษีมีจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด ล้านคน โดยสิทธิ์ หกสิบ ต่อ สี่สิบ หมายถึงรัฐบาลสมทบ สองพันสี่ร้อย บาท ประชาชนเติมเงิน สองพัน บาท ใช้จ่ายไม่เกินวันละ สองร้อย บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง สาม กลุ่มผู้อยู่นอกระบบบัญชีภาษี มีจำนวนทั้งสิ้น เก้า ล้านคน สิทธิ์ ห้าสิบ ต่อ ห้าสิบ กล่าวคือรัฐบาลสมทบ สองพัน บาท และประชาชนเติมเงิน สองพัน บาท ใช้จ่ายไม่เกินวันละ สองร้อย บาท ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง โดยเริ่มใช้จ่ายพฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด อย่างไรก็ตาม โครงการคนละครึ่งพลัส อยู่ภายใต้แนวคิดปรับปรุงรูปแบบ ให้เหมาะสมกับสภาพเศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบัน ซึ่งยังต้องรอรายละเอียดจากรัฐบาลอีกครั้ง หากมีความคืบหน้าอย่างไร ทางนายภาษาสรรหามาเล่าจะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน อย่าลืมตามอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับว่ามีความคืบหน้าอย่างไรสำหรับโครงการนี้ คนละครึ่งพลัสจากรัฐบาลปัจจุบัน